สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักฟ้าทะลายโจรกันบ้างดีกว่านะคะ ซึ่งมีสรรพคุณทางยานะคะ ช่วยบรรเทาอาการของไข้หวัดนะคะ แก้ไอและลดอาการเจ็บคอนะคะ ทั้งในอดีตและปัจจุบันนะคะ ก็ได้มีผู้ ศึกษาข้อมูลนะคะ ค้นคว้าวิจัยเกี่ยวกับฟ้าทะลายโจรนะคะ เพื่อนำมาเป็นยารักษาโรค ได้อย่างหลากหลายมากเลยนะคะ ส่วนสำคัญนะคะที่จะนำมารักษาโรคนั้นก็มี ใบ ใบสดใบแห้งนะคะ และลำต้นค่ะ ลักษณะของฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็เป็นทรงพุ่มสูงประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร ลักษณะลำต้นเป็นสี่เหลี่ยมแตกกิ่งก้านออกมามากมายนะคะ เป็นสมุนไพรที่มีรสชาติขม ใบเรียวปลายแหลมนะคะ มีรอยหยักเล็กน้อย ดอกจะออกตามซอกใบหรือปลายกิ่งนะคะ ดอกมีกลีบสีเขียวนะคะ ส่วนที่นำมาใช้เพื่อเป็นการรักษาโรคที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายก็จะมีใบสด ใบแห้ง และลำต้นนะคะ วิธีที่มารับประทานกันจะเป็นที่เป็นที่นิยมมากก็คือการชงชา บางคนก็ทำเป็นลูกกลอนนะคะ ผสมกับน้ำผึ้งก็ได้ หรือบางท่านเพื่อสะดวกและรวดเร็วมากขึ้น ก็ใช้ทานเป็นแคปซูลนะคะ ซึ่งก็จะมีขายโดยทั่วไปในท้องตลาดนะคะ สรรพคุณของฟ้าทะลายโจรนะคะ ก็จะช่วยลดอาการของไข้หวัดต่างๆนะคะ แก้ถุงน้ำดี แก้มดลูกอักเสบ ลดความดัน แก้ท้องร่วง ลดน้ำตาลในเส้นเลือด บรรเทาโรคเบาหวานนะคะ ในทั้งนี้นะคะ ถึงแม้ว่าสรรพคุณทางยานะคะ ของฟ้าทะลายโจรนั้นจะมีมากมาย แต่ว่าในการรับประทานและการใช้นะคะ ก็สมควรที่จะศึกษาเพื่อให้เกิดประโยชน์มากกว่านี้ เพราะถ้าใช้มากเกินไปก็จะมีโทษต่อร่างกายได้เช่นกันนะคะ สมุนไพรนะคะ บางท่านก็เกิดอาการแพ้นะคะ ก่อนจะใช้ควรศึกษาให้ละเอียดถี่ถ้วนดีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราเพียงแต่มาแนะนำว่า สมุนไพรชนิดนี้ช่วยบรรเทาอาการของไข้หวัดได้ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ